ขอเจริญพรวันนี้วันครอบครัว 14 เมษายน อาตมากำลังนึกถึงคำว่าคนสำคัญ แล้วก็นึกถึงว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับคนสำคัญ คนสำคัญก็ยังมีความสำคัญอยู่อย่างนั้นเอง แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับคนสำคัญก็ไปเสริมทำให้ความสำคัญของคนสำคัญนั้นมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ต่อให้เราจะเห็นความสำคัญ เห็นความสำคัญให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญหรือไม่เห็นความสำคัญ คนที่มีความสำคัญก็ยังมีความสำคัญอยู่อย่างนั้นเอง คนในครอบครัวของเราที่ทำให้มีเรา เราได้มีก็เพราะเขา เขาถ่ายเทพลัง ถ่ายเทหยาดเหงื่อแรงกายสติปัญญาของเขามาเป็นชีวิตของเรามาเป็นทุกความสำเร็จของเรา คนในครอบครัวทุกคนมีความสำคัญ ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว คำว่าคนสำคัญก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่คนสำคัญนั้นจะได้รับความสำคัญหรือไม่ได้รับความสำคัญ เขาก็ยังมีความสำคัญ เพราะสิ่งที่ได้ทำไป เจตนาดีต่อเราเขาได้ทำแล้ว เขาก็คือคนสำคัญอยู่วันยันค่ำเหมือนกับบุญ เมื่อใครได้ทำบุญไปแล้ว ต่อให้ใครมองว่าเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญจะบอกว่าคุณทำบาป แต่ถ้าเขาทำบุญ เขาก็ย่อมได้บุญของเขาอยู่เช่นนั้นเอง ต่อให้เรากินเกลือแล้วเราบอกว่าหวานเหลือเกิน คนทั้งหลายทั้งโลกอาจจะเชื่อว่าเกลือมีรสหวาน แต่เราเท่านั้นที่รู้ว่าจริงๆ เราก็รู้สึกเค็มนั่นเอง น้ำตาลก็เช่นเดียวกันจะหลอกว่าเค็ม น้ำตาลก็หวานวันยังค่ำ ต่อให้ไปจับไฟและคนทั้งหลายบอกว่านะคุณน่าจะร้อน แต่ถ้าเราบอกว่าเราร้อนหรือเราไม่ร้อน มันก็ยังคือความร้อนอยู่นั่นเอง ฉะนั้นความสำคัญของคนสำคัญควรจะให้ความสำคัญต่อกันและกัน ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่ไม่ได้รับการสำคัญไม่เห็นว่าคนอื่นมีความสำคัญต่อเรา ก็ขอให้ลองตั้งจิตให้เห็นความสำคัญ เพราะเราวันหนึ่งก็จะต้องมีคนมาเห็นความสำคัญของเรา ถ้าหากว่าเราทำดีกับเขาแล้วเขาไม่เห็นความสำคัญของเรา เราก็น่าจะน้อยใจ วันนี้ขอให้เรากลับไปเห็นความสำคัญของคนสำคัญ แต่ถ้าไม่มีความสามารถที่จะไป หรือมองเห็นใครสำคัญไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าคนสำคัญนั้นจะไม่ใช่คนสำคัญ เขาก็ยังคือคนสำคัญที่ยังเป็นคนที่มีบุญคุณต่อเราอยู่ดี นะก็พูดไปพูดมาก็คงจะไม่งงสักเท่าไหร่นะโยมนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันครอบครัวเห็นความสำคัญของกันและกัน ส่งต่อความสำคัญให้แก่สังคมเจริญพร